สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องแม็กไกเวอร์ มื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ดคอกหมูเด้อจ้า เริ่มแรกก็ตั้งเสา ต่อด้วยก็มาตีคาน มุงหลังคา หลังคากระเบื้องก็ซื้อมาแผ่นละสิบบาทเด้อจ้า เสานี่ก็เป็นเสาไม้ลำปา ขั้นตอนต่อไปก็มาขุดหลุมเทคาน ก็ใช้เหล็กสองเส้น เหล็กสองหุน แล้วก็แกะเปลือกต้นไม้ เพื่อว่าสิก่ออิฐ เพื่อให้ยึดติดกับอิฐได้ดี ต่อไปก็เป็นการก่ออิฐเด้อจ้า ก็สิก่ออยู่สี่แถว จ่งรูไว้ระบายอากาศ ก่ออิฐแล้วสุดท้ายก็เทพื้นเฮ็ดประตู อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ้า ตรงนี้ก็เป็นปล่องระบายน้ำ ปล่องน้ำออก อันนี้ก็เป็นก๊อกหมู ก๊อก ก๊อกให้น้ำหมู หัว หัวก๊อกก็ซื้อมา สั่งใน Lazada อันละยี่สิบบาท หมูน้อยอายุหนึ่งเดือนเพิ่งเอามา อันนี้ก็ซื้อขอแบ่งเพิ่นมาตัวละพันเจ็ด ถังน้ำก็ซื้อมาใบละสี่ร้อย ต่อก๊อกไว้ท่าฉีดล้าง ก็เสร็จแล้วเนาะค่ะ วิธีการเฮ็ดคอกหมู ขอฝากกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe แหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ต่อไปจ้า